สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอันเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีเงินมีทองนะคะ ขอให้เจริญเจริญทำมาค้าขึ้นนะคะท่านผู้ชม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม โอเคนะคะ มา เรามานำเสนอ วิ่งล่างกันนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ เช่นเคยนะคะ ดูคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อันนี้ก็จะมานำเสนอ มาล่างนะคะ มาล่างมาล่างมาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ มันมาประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม มันมาประมาณนี้นะ อันนี้ตั้งแต่เขียนอันนี้ไว้นะแต่ว่าไม่ลบแต่ว่าอันนี้มันเป็นตั้งแต่งวดแรกนะคะ มันมากี่งวดนะคะ หนึ่งสอง สามนะคะสี่นะคะห้านะคะ หก เจ็ด แปดเก้า10นะคะ11นะคะมันมาถึงงวดที่11นะคะท่านผู้ชม เรามาดูงวดที่12กันนะคะ มาเขียนไอ้ผลรางวัลที่1ที่มันออกก่อนนะคะ196นะคะ ผลรางวัลที่1ที่ออกนะคะ เรามาดู คำนวณย้อนหลังสักนิดนึงเนาะอันนี้มันแบบไหนมันเพิ่มแต้มหรือว่ามันลดแต้มเนาะเราลองมาบวกดูก่อนนะคะ บวกดูสักสองแถวนะคะท่านผู้ชม1บวก 3บวก3ก็เป็น7นะคะ อันนี้บวก3 3ก็เป็น6ก็มาบวก1ก็เป็น7นะคะ7ลงท้ายด้วย7เนาะ7มาบวก5ก็ลงท้ายด้วย2นะคะท่านผู้ชม2มาบวก5ก็ลงท้ายด้วย7นะคะ7มาบวก7ก็เป็น ลงท้ายด้วย4นะคะท่านผู้ชม ลงท้ายด้วย4 4มาบวก7ก็ลงท้ายด้วย1นะคะ1มาบวก3ก็ลงท้ายด้วยเลข4นะคะเลข4 4มาบวก2คงที่ก็เป็น6นะคะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะ6แล้วก็ลดแต้มนะคะลดแต้ม1แต้มนะคะแล้วก็เพิ่มไปอีก2แต้มนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มาตามแบบนี้นะคะ ลองมาดูอีกงวดที่2กันว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ ว่ามันเพิ่มแต้มหรือลดแต้มนะคะ3บวก อย่างนี้นะคะ บวก8บวก8ก็เป็น16นะคะ6บวก3ก็เป็น9นะคะ9อันนี้0เราไม่ต้องนับแล้วเนาะ9แล้วก็บวก9ก็เป็น18นะคะลงท้ายด้วยเลข8นะคะ8มาบวก2ก็เป็น10นะคะก็เป็น0นะคะ0มาบวก1ก็เป็น1นะคะ1มาบวก2คนที่คงที่ก็เป็น3นะคะ เห็นไหมคะ3แล้วก็ลดแต้มนะคะก็เป็น2นะคะแล้วก็เพิ่มแต้มอีก2แต้มนะคะ ก็ออกเลข หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยรู้สึกว่ามา4ครั้งรวดนะคะท่านผู้ชมมา4ครั้งรวดแล้วนะคะ ลองมาดู งวดที่ออกไปนะคะมาบวกดูว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ8บวก1บวก1ก็เป็น10นะคะก็เป็น0นะคะ0อันนี้5บวก5บวก5ก็เป็น0นะคะแล้วก็มาบวก5อีกทีก็เป็น15ก็เป็นเลข5ลงท้ายด้วยเลข5นะคะ5มาบวก9ก็ลงท้ายด้วยเลข4นะคะ4มาบวก3ก็ ลงท้ายด้วยเลข7นะคะ7มาบวก2คงที่ก็เป็น9นะคะเห็นไหมคะโอ้มองไม่เห็นกันเนาะขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม9นะคะ9แล้วก็ลดแต้มก็ไปเป็น1แต้มนะคะเป็น8นะคะ8ก็บวกไป2แต้มนะคะก็เข้าที่หลักหน่วยนะคะ เรามาดู เห็นไหมคะ รู้สึกว่ามันจะมา ร้อยมา2ครั้งแล้วก็หน่วยมา2ครั้ง แล้วก็ร้อยมา2ครั้ง แล้วหน่วยมา4ครั้งนะรอบนี้นะคะ ต่อไปว่าน่าจะ ขอโทษขออภัยชอบพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยนะ ร้อยอะไรร้อยนะหลักสิบเนาะเฮ้ยอันนี้เป็นหลักสิบล่างหลักสิบมา2ครั้งนะคะหลักหน่วยมา4ครั้งนะคะท่านผู้ชม โอเคมาเรามาบวกกันเนาะ เรามาบวกกัน อันนี้บวก1แต้มนะคะ นี่ก็บวก1แต้มนะคะ อีก1แต้ม อันนี้2แต้ม บวก2ครั้งนะคะไม่ใช่2แต้ม อันนี้ก็บวกกัน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม อันนี้บวก1ครั้ง โอเคนี่นะคะ อ่ะมาดูกันว่าที่ ขีดลงไปมันถูกแล้วนะถูกแล้วโอเค1บวก 2บวก2ก็เป็น5นะคะ บวก2 2ครั้งก็เป็น4ก็มาบวก1ก็เป็น5นะคะท่านผู้ชม5แล้วมาบวก5ก็เป็น10นะคะ10บวก5อีกทีก็เป็น15นะคะ15 5มา15มาบวก2ก็เป็น17นะคะลงท้ายด้วยเลข7นะคะ7มาบวก5อีกทีก็ลงท้ายด้วยเลข2นะคะท่านผู้ชม2มาบวก2อีกทีก็เป็นเลขลงท้ายด้วยเลข4นะคะท่านผู้ชม4นะคะ เฮ้ยเดี๋ยว 4นี่มันต้องเขียนอยู่ตรงนี้อันนั้นมันต้องลดแต้มนะคะท่านผู้ชม อันนี้ต้องลดแต้ม ขอโทษนะคะ เนาะ มันก็มีผิดมีถูกบ้างนะคะ4แล้วก็เพิ่มแต้มไปก่อน5แล้วก็6นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลข3นะคะ เรามาเปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนตัวไหนบ้างนะคะท่านผู้ชม มันมีเหมือนกันบ้างนะคะ อันนี้มันจะเป็นอันนี้หลักหน่วย อันนี้หลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมเอามาทบทวนอีกทีเพราะว่าเคยลงไปพร้อมกับคลิปที่ คลิปลมๆอะค่ะท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูอาจจะไม่มองไม่เห็นนะคะอันนี้เอามาทบทวนดูอีกทีนะคะ ว่าอันนี้มันเป็นหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างนะคะมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ฮะเข้ามาประมาณนี้นะคะ งวดนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะงวดที่ผ่านไปนะคะมันก็มาตามนัดมาทบทวนอีกทีนะคะ อย่างเช่นนะคะ4ก็ตัวแทนก็เป็น9นะคะ9ถอยหลังแต้ม1ก็เป็น8นะคะก็บวกหน้าแต้มก็เป็น0นะคะก็มาตามนัดนะคะอย่าง8ก็ตัวแทนก็เป็น3นะคะบวก5ก็เป็น3นะคะ3ถอยแต้ม1ก็เพิ่มแต้ม1ก็เลข4ก็มาตามนัดนะคะอย่างเช่น4ตัวนี้นะคะก็เป็นเลขคู่ของเขาก็เป็น9นะคะก็ถอยแต้มเพิ่มแต้มก็มาตามนัดนะคะอย่าง8ตัวนี้นะคะก็เป็นเลข3นะคะ3ถอย1แต้มนะคะก็เพิ่ม1แต้มก็เป็น4นะคะเห็นไหมคะเหมือนอันใดเหมือนกันไหมคะ ตัวไหนที่มันเหมือนกันบ้างนะคะแต่ก็ยังไม่ต้องไปทุ่มอะไรเยอะนะคะบางครั้งมันเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะก็ต้อง พิจารณาดีๆนะคะว่าควรจะเอานำไปใช้นะคะท่านผู้ชม มันก็จะเหมือนกันแค่2ตัวนะคะ แต่อีกสูตรนี้นะคะจะเอามาให้ดูนะคะอีกสูตรนี้มันจะมา จะมาอย่างนี้5ตัว มา2ตัวบนครบเอ้ยไม่ใช่2ตัวล่างครบนะคะท่านผู้ชม5ตัวนี้มันจะมา2ตัวล่างครบนะคะ งวดแรกมันจะมาตรงนะคะท่านผู้ชมนะมี1มี5นะคะงวดที่2ก็มี7มี0นะมาตรงนะคะงวดที่3ก็มี6มี4ก็มาตรงนะคะแต่ต้องไปจับคู่เอาเองนะคะท่านผู้ชม ถ้าจับไม่เป็นก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะจับให้นะคะ งวดที่3นะคะอันนี้งวดที่4นะคะงวดที่4นี่มาตัวกลับนะคะท่านผู้ชม มาตัวกลับถ้าได้กลับแบบนี้มันได้ใส่เยอะนะคะบางทีถ้าหาว่ามันออกก็ดีเนาะถ้ามันไม่ออกมันก็จะเสียตังค์เยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ก็ต้องคิดดีๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชม ส่วนมางวดที่อะไรอีกงวดที่6นี่ก็มาตัวกลับอีกนะคะท่านผู้ชม พองวดที่7เนี่ยเสิร์ฟมาตัวตรงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวพี่ช้างเองว่าจะซื้อ2ตัวนี้ก็ลืมอะค่ะท่านผู้ชม ขนาดของตัวเองคำนวณยังไม่ได้ใส่เลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ มันลืมอะ <laughs> เนาะ หาว่าไปว่าคนอื่นเห็นไหมตัวเองยังลืมเนี่ยลืมใส่อะที่เหลือเขียนไปหมดมันจะมี2สูตรที่เหลือเขียนไปหมดแล้วไปเชื่ออะไรนะสูตรที่มันเด่นๆนะแต่ความจริงสูตรนั้นมันก็ไม่ได้เข้านะมันเข้าก็เข้าตัวกลับนะคะเข้าตัวกลับแล้วก็เอ๊ะไม่ได้เอานะคะ ส่วนอันนี้มันเข้าตัวตรงนะคะแต่ไม่ค่อยสนใจนะคะท่านผู้ชม แต่พอมาสูตรนี้นะคะที่มันเหมือนกันลองมาดูนะคะมาเปรียบเทียบกันว่าอันนี้มันยังจะมา ห้าตัวนี้มันยังจะมา2ตัวล่างครบหรือเปล่านะคะอันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเอามาเปรียบเทียบกัน จะเปรียบเทียบกันยังไง นะ เห็นนะคะ มันจะได้แบบไม่ต้องมีหลายคลิปเนาะท่านผู้ชมหลายท่านก็จะได้แบบ รู้รวมๆไปเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างทำคลิปเท่าไหร่นะคะพอดีก็มีงานบุญบ้างนะคะก็ จะไปช่วยเขาทำโน่นทำนี่บ้างหรือไปแจกของบ้างนะคะเพราะว่านี่นะคะ อันนี้2 3 4นะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็ จะเป็น วิ่งล่างนะคะที่มันเหมือนกันจะมีประมาณนี้นะคะแล้วส่วนสูตรนี้ล่ะ ส่วนสูตรนี้ล่ะ มันจะเหมือนกัน อยู่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมคะ สามสูตรนี้นะเห็นไหม เห็นไหมคะ ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปห่างๆหน่อยนะคะ พอดีมีงานวันเกิดของครูบาบุญชุ่มอะค่ะ อยู่ใกล้ๆอะไรนะทางเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยค่ะ ทางใกล้ๆประเทศพม่านะคะ ว่าจะไปงานวันเกิดของท่านนะคะ ก็อยากจะไปทำบุญบ้างนะคะ ก็ขอหยุดไปทำบุญบ้างก่อนนะคะ ก็ เนาะคนเรานานๆมีทีเนาะ ปีละครั้งนะคะ ก็อยากไปทำบุญร่วมเขาบ้างนะคะ ก็ เดี๋ยวจะได้เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะคะ โอเค คลิปนี้สองตัวล่างก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอเฮงๆรวยๆกันนะคะ ขอให้มี เงิน ให้ได้ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์กันแล้วกันเนาะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ ขอให้เฮงปังๆกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ